สบายดีสบายดีสวัสดียามเช้าทุกคนสบายดี เอฟ ซี พี่น้องชาวลาวเฮาและก็ เอฟ ซี พี่น้องชาวฝั่งไทยนำเด้อจ้า โอ้ยเมื่อย <laughs> วันนี้เฮากลับมาอยู่กับสองสาราคือเก่าพี่น้องวันนี้สาราสิพาพี่น้องออกไร่ออกสวนคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ขี่รถมาเนาะพี่น้องพุ่น ไปจอดรถอยู่พุ่นพี่น้องอยู่ มองเขาเฮ็ดตูบอยู่พุ่นพี่น้องอันนี้น้องหลาก็พาพี่น้องย่างมาเนาะ นี่เส้นทางแถวสีย่างก็ได้ เบิ่งพี่น้องอู้ มีแต่ภูมีแต่ผาเลยตอนนี้เฮาก็ขึ้นฮอดภูแล้วเด้อจ้า ขึ้นฮอดตีนภูแล้วเนาะ เสียงเว้าก็สิเปลี่ยนเลยเพราะว่าเมื่อยนะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเมื่อยเลยเนาะเดี๋ยวน้องหลาสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศดีๆและก็วิวงามๆเลยอยู่เทิงภูเทิงผาค่ะเนาะว่าวิถีชีวิตของชาวชนบทที่อยู่เขตชนบทเฮาเนาะหรือว่าอยู่บ้านนอกเฮานะ อ่าสิมีอาชีพหยังแหน่เนาะพี่น้อง อ่าเนื่องจากว่า หลังจากว่าเฮาสิเฮ็ดนาแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ด ไร่เนาะอยู่เขตชนบทเฮาพี่น้องการเฮ็ดไร่ก็จะมีการปลูกข้าวและก็การปลูกมันต้นอีหยังมากมายเลยที่เฮาสิพาพี่น้อง ไปรีวิว บรรยากาศแล้วก็สิมารีวิวอ่า การ อ่าใช้และก็การชีวิตประจำวันของสาวชนบทเฮาว่าเป็นแนวใดอยู่เขตอัตตปือเฮาเนาะไปกันเลย นี่เลยพี่น้อง บรรยากาศที่เฮาสิไปสวนของเฮาเนาะ ลงคอยขึ้นภูจังซี่แหละพี่น้อง ก็สิเมื่อยๆแน่เนาะ <laughs> กะม่วนเติบเด้อพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวอากาศมันก็จะเย็นป้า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  ขึ้นภู ลงคอยเลย อาที่น้องหลาขึ้นมาลงมาวันหนึ่ง ป้าสาวหน่อยๆไปสวนนี่ จะเป็นไห่เด้อพี่น้องตัวนี้ เป็นไห่เขาเขาจะเนาะอันนี้เขา เขาเขาดุดเนาะอันนี้ นี่ บรรยากาศอยู่เที่ยว ไห่แถวหน้าของเฮาประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่แบบเฮ็ดหลายคนเฮ็ดเด้อพี่น้องแถวนี้เนาะ หลายคนแฮงเลย เขามาเฮ็ด อันนี้ เขาสิมาเฮ็ดอ่า สวนปลูกมันต้นเนาะแต่ว่าบางคนเขาก็สิสักข้าว บางคนก็ปลูกแต่มันต้นเนาะพี่น้อง อ๋อโห ย่างเมื่อยเลย <laughs> ฮอดสวนแล้วจ้ะพี่น้องนี่มาตักน้ำอยู่นี่เนาะ นี่ มาตักน้ำตัวนี้แล้วกินพี่น้องเอามาแต่บ้านก็บ่ไหวเนาะนี่น้ำอีนี่น้ำสะอาดได้นี่ <laughs> นี่ อันนี้เป็นทงไฮ่ทงนาเอ้ย <laughs> เป็นไฮ่เป็นสวนของเขาอันนี้มีแตะฮีนอันนี้เขาที่ซักเขาเด้อพี่น้องอันนี้ปลูกมันบ่ได้เนาะ เอื้อยเพิ่นตักน้ำ เฮาสิขึ้นไปเฮ็ดอ่าไปทางไฮ่อยู่พูนอยู่เทิงภูพู้นพี่น้อง ตักน้ำมากิน ไปวันนี้ ขึ้นภูขึ้นผากันบัดทีนี้พี่น้อง นี่ อันนี้คือทางขึ้นเนาะ ใกล้ๆได้พี่น้อง พูนอยู่ภูพุ่นละ <laughs> ขึ้นภูคือเก่า พาพี่น้องมาทางไฮ่คือเก่าเด้อมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย มื้อวานนี้ทางบ่ทันฮอดสายฝนตกแห้งขนาดเลยเทิงลมเทิงฝนเนาะ บรรยากาศโคตรดีเลยทางหลัง ไป ขึ้นภูขึ้นผากัน อืม ไปหาทางไฮ่ทางสวนจ้า เอื้อยเพิ่นก็มามื้อนี้มาสองคนพี่น้องคนอื่นเขาแล้วเบิดแล้วยังแต่เฮา เฮาก็ยังบ้านประมาณ สามมื้อสี่มื้อพุ่นละจังสิแล้วเนาะ ยังได้เติบ <laughs> นี่แหละ อยู่ภูอยู่ผานี่แหละพี่น้อง ปฏิโท นี่คือ อาชีพดั้งเดิมของสาวชนบทเฮาเนาะโดยเฉพาะแม่นอยู่เขตอัตตปือเฮา อาชีพดั้งเดิมแต่ปู่ย่าตายายเฮากะ แบบนี้แหละพี่น้อง ปลูกข้าวซักข้าวปลูกข้าว ปลูกสะลอสาลีข้าวขอกข้าวโพดเนาะปลูกมักตอกมักแตง ก็มาปลูกจังซี่แหละพี่น้อง ปลูกอยู่ไร่อยู่สวนจังซี่แหละอยู่ภูอยู่ผานี่แหละจ้า อันนี้คืออาชีพดั้งเดิมเนาะ อาชีพดั้งเดิมของ สาวชนบทเฮา กะประมาณนี้แหละ ทางไปก็โอ้โหพี่น้องโคตรยากเลยขึ้นภูขึ้นผาได้นี่พี่น้อง พูน ส่วนน้องหลากันอยู่เขียวๆพุ่นละ <laughs> เพราะยังบ่ทันแล้วเนาะ ทางสวนทันแล้ว โอ้โหพี่น้องกว่าสิขึ้นมาได้กว่าสิรอดมาแต่พุ่น เมื่อยความเมื่อยพี่น้องเอ้ย อาชีพแบบน้องหลานนี่ก็เมื่อยได้พี่น้องเหือต้องไหลไข้ต้องย่อยเนาะจังสิได้เงินเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ขึ้นมาแต่ภูเลยพี่น้องขึ้นมาแต่พูนเลยจ้าพูนยางมาแต่ภูพุ่นเลยยางมาฮอตพีเพราะว่าอย่ามองเฮาเนี่ยมันสุดเลยเนาะเฮาขึ้นภูแบบสุดจอมภูเลยว่าซ่านพี่น้องเพราะว่าเป็นหยังสาว อ่าชาวบ้านนอกหรือว่าชาวชนบททางเฮานี่เนาะเป็นหยังต้องทางอยู่เทิงภูเทิงผาเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็เพราะว่าทางเฮามันบ่ค่อยมีดินเพียงเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาอยู่เขตภูดอยเนาะเฮาอยู่เขตภูดอยเนาะมันบ่มีดินเพียงเฮาก็เลยมาทางอยู่ตีนภูตีนผาจ้ะพี่น้องเพราะว่าคันสิหาแถวดินเพียงก็เฮาสิซักมาเออสิซักข้าวปลูกมันบ่ได้เนาะพี่น้องเพราะดินเพียงมันสิมีน้ำหลายเนาะมีแต่เฮ็ดนาได้เนาะพี่น้องแล้วก็ เฮาก็ แบบว่าค่อนข้างบ่ฮู้ว่าสิไปหาเงินอยู่ไสนะพี่น้อง นອກຈາກໄປເຮັດວຽກນຳຫວຽດນຳຈີນແລ້ວ ເຮົາກໍບໍ່ມີອາຊີບຫຍັງເລີຍ ນອກຈາກເຮັດນາເນາະ ແລ້ວກໍເຮົາຕ້ອງມາເຮັດອາຊີບເສີມຂອງເຮົາ ໂดยສະເພາະແມ່ນວ່າຊິພາພີ່ນ້ອງມາຖາງໄຮ່ເຮັດປູກມັນເນາະ ເພາະວ່າປັດຈຸບັນນີ້ນີ້ລາຄາມັນສູງແຮງພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍອ່າ ເພາະວ່າອາຊີບແບບເຮົາມັນກໍແບບວ່າມັນບໍ່ໝັ້ນຄົງຫັ້ນລະພີ່ນ້ອງ ເຮັດເຮັດນາແລ້ວເຮັດໄຮ່ ເຮັດໄຮ່ແລ້ວເຮັດນາເນາະ ໄດ້ແຕ່ເຂົ້ານະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ເງິນຫັ້ນນະ ກໍເລີຍວ່າມາປ່ຽນອາຊີບໃໝ່ເບິ່ງວ່າເຮົາຊິມາປູກມັນເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າການປູກມັນກະສາມາດສ້າງລາຍໄດ້ພາຍໃນຄອບຄົວເຮົາໄດ້ເຊັ່ນກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ຄືການຝົນພ້າຝົນມີດເນາະ ເພື່ອໃຫ້ມີດພ້າຂອງເຮົາມັນເຂົ້າກວ່າເກົ່າ ກໍຕ້ອງຝົນໃສ່ຫີນຈັ່ງຊີ້ລະພີ່ນ້ອງ. ແບບວ່າສີดั้งเดิมแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ເພາະວ່າແຕ່ສະໄໝນີ້ສ່ວນຫຼາຍເຂົາຊິເມີນເອົາ ອັນນີ້ເຮົາກໍເອົາຫີນມາຝົນອັນນີ້ເນາະ. ນີ້ຄືເອື້ອຍຂອງເຮົາຈ້າ ດູສະພາບເພິ່ນ ໄມ່ໄຫວເພິ່ນວ່າ. พู้น้องหลาก็ขึ้นมาแต่พุ่นละจ้าพี่น้อง อู้ย่างมาแต่หัวโลนพุ่นละ จนมาผีเนาะ ครัวเมื่อยพี่น้อง อาชีพแบบน้องหลานี่โคตรเมื่อยเลยเด้อสิบอก ไผบ่ไหวก็อย่ามาว่าซั่น นี่ขวดสิขึ้นฮอดภูนี่หากระทางฮอดนี่เนาะพี่น้อง มื้อวานนี่ฝนตกแห้งแห้งเลย คันบอกก็พอได้ฮอดพุ่นดอกพี่น้อง คันฝนบ่ตก อันนี้ก็ฝนตกก็เลยทางบ่ฮอด ประมาณอีกอย่างอยู่ สามสี่ มื้อพุ่นละจังสิแล้วเนาะ นี่แล้วแล้วจังสิมาปลูกหมอกปลูกมันเนาะพี่น้อง ปัดโธพี่น้องจ๋า ลำมันยังทันมีเด้อ เดี๋ยวเฮาก็สิแบกลำมันมาแต่พุ่นอีกพี่น้องขึ้นมาพี่ เพราะปีนี้ก็เป็นปีแรกเนาะที่เฮามาเฮ็ดนี่นะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาทาง ทางไฮ่ทางไฮ่
ถ่าย วิดีโออาจจะส่งให้อ้าย
อะไรวิดีโอนะ
ลงสตอรี่
ทางไฮ่พี่น้องดูสิ
พากระเปิงเอเอถ่ายรูปถ่ายให้อ้าย
อาชีพของดิฉันเอง
อยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่าครับ
<laughs> อาชีพหลักอันนี้คือต้องถางไร่เพื่อสิปลูกมัน ไผบ่เคยเฮ็ดก็โคตรเมื่อยเลย แต่ว่าเราเคยเฮ็ดแน่ก็ก็ไคแน่เนาะ แบบเราลึงมือลึงตีนแล้วหั้นนะ ไผบ่เคยเฮ็ดเคยจับเคยบายแบบนี้ก็โคตรเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย น้องหลาเฮ็ด อ่า ด้นแล้วเนาะ บ่เคยถางไร่ถางสวนมาถางปีนี้ก็ กะว่าเมื่อยเติบพระก็บ่เข้าโธ่ <laughs> พระสู้ชีวิต <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย อยู่ไร่อยู่สวนคือเก่า อันนี้ยังว่าไม้น้อยนะพี่น้องเอ้ย แต่ทันทีแรกมันเฮา ทีแรกเฮาก็ปั๊มไม้ใหญ่ๆแบบนี้แหละพี่น้อง ถ่ายกระโดดเลย ถ่ายมุนสูง ถางเข้าไปเฮ็ดเข้าไป เพื่อสิได้เงินบ่แม่นเรื่องง่ายเฮ็ดเวียกอยู่ไสก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้เงินบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะบ่ว่าสิไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเฮ็ดงานอยู่ลาวก็เงินอันเดียวกันเลยจ้าอยากได้เงินมาเฮ็ดเฮือนว่าซั่น <laughs> ต้องดิ้นรนถางมาฮอดพุ่นแล้วถางมาฮอดพี่แล้วจ้ะเฮ็ดเป็นหน้าเป็นหน้ามาเนาะจั่งสำบายพูนทางมาพูนถึงภูถึงผาเลยยังอีกบักหลายหนึ่งพูนไปฮอดพูนเลยจ้ะพี่น้องอาชีพน้องหล้าก็คือทางไร่เฮ็ดนาพี่น้องสิเอาตอนใดสิเอาความงามตอนใดเนาะสิให้หน้าขาวผิวขาวคือคนอื่นมันเป็นไปบ่ได้จ้าเพราะว่าน้องหล้าตากแดดแปดชั่วโมง <laughs> ตากแดดสิบสองชั่วโมงว่าซั่นเออนี่แหละอาชีพของน้องหล้าจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี อยากรู้ว่าน้องหล้าเฮ็ดหยังอยู่นี่แหละพี่น้องนี่แหละนี่แหละนี่แหละมาตากแดดอยู่นี่แหละมาทางไร่เนาะมาทางไร่ปลูกมันพี่น้องเพื่อหาเงินสิเฮ็ดเฮือนว่าซั่น <laughs> เฮาเป็นคนเท่ๆดูสิปีนได้จั่งใดบ่ฮู้ให้เพิ่นทางอยู่พุ่นพี่น้องอยู่ลุ่มพุ่นละน้องหล้าอยู่เทิงพี่โอ้โหเหนื่อยค่ะจักหน่อยพักผ่อนแล้วเด้อจักหน่อยเพราะว่ามันแดดแล้วเนาะอากาศมันร้อนแล้วหึโอเคไปลงลมกันต่อสิพาพี่น้องมาทางไร่ทางนาคือเก่าหน้าตาก็แหละดำๆจังซี่แหละ <laughs> นั่นแหละหน้าดำไปมาพักผ่อนพี่น้องพักผ่อนก็มากินข้าวนี่จะพาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำเนาะพักผ่อนนะจ้าเพราะว่ามันมันร้อนแล้วเนาะมันแดดตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ด สิบสองโมงเลยจ้ะก็เลยมาพักผ่อนพาพี่น้องมากินข้าวนี่ได้ทอดไข่หมดกระเต็ม <laughs> กินอยู่ป่าอยู่ดงกับประมาณนี้พี่น้องนี่คือทอดไข่กับข้าวเหนียวแซ่บๆข้าวเหนียวเม็ดใหญ่เพราะว่าเป็นข้าวเหนียวข้าวข้าวไห้เนาะนี่ข้าวเหนียวเม็ดใหญ่แล้วก็ทอดไข่มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อมาพี่น้องกินข้าวพูดแนวกินอืมแนวกินสู้ชีวิตมากสู้ชีวิตพอๆกันเลย แซ่บแซ่บ พาพี่น้องมาเฮ็ดเวียกหอบแรงเฮาเนาะนี่ อันนี้เป็นบรรยากาศเฮ็ดเวียกหอบแรงเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงเลยจ้าเฮ็ดแล้วแล้วเบื้องหนึ่งนี่ยังเฮ็ดแล้วแล้วเบื้องนี้ยังเบื้องนี้เนาะพี่น้อง นี่ พาพี่น้องชมบรรยากาศยามแลงนี่เลยขึ้นภูขึ้นผาเลย เฮ็ดเวียกยามแลงเนาะอันนี้พี่น้องเป็นชั่วโมงแลงเฮาเลยชั่วโมงนี้ก็คือเวลาสามโมงแล้วจ้าใกล้สิค่ำแล้วเนาะใกล้สิค่ำแล้วอยู่ภูก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องสิมืดแหน่หน่อยนึงเนาะเดี๋ยวน้องหละสิพาพี่น้อง มาชมบรรยากาศเฮ็ดเวียกกันคือเก่าจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าไปกันเลย ภูแต่ผาเลยพี่น้อง นี่น้องหละสิมาเฮ็ดเวียกนี่แหละ เดี๋ยวเฮาก็เฮ็ดเวียกอยู่หั่นเนาะเดี๋ยวเฮาสิ ถ่ายให้เพิ่นแต่นี่เลย <laughs> นี่เห็นจุกเวอร์ได้ตาย นี่ เฮ็ดเวียกสองคนเนาะเฮ็ดแล้วแล้วเบื้องนั้นพี่น้องเด้ ยังเบื้องนี้เนาะ หลายเติบพี่น้อง นี่จ้า เฮ็ดเวียกแลงเฮา พูน มีแต่ค่ำแล้วพี่น้องฮอดเวลาเมื่อเฮือนแล้วจ้าเฮาก็พาพี่น้องย่างเมื่อกันเลยเนาะพี่น้องอันนี้ค่ำแล้วประมาณห้าโมงครึ่งเนาะพี่น้องห้าโมงหกโมงยังนี่แหละแต่ว่ามันยังแจ้งอยู่เนาะ นี่เฮากับเอื้อยก็พา พี่น้องย่างเมื่อเลยแล้วก็สิพาพี่น้องชมบรรยากาศแล้วก็ชมวิวดีๆอยู่แถวนี้เนาะพี่น้องอยู่ป่าอยู่ดงคือเก่าพี่น้องดีซ้ำนี่แหละอยู่ป่าอยู่ดง <laughs> หามค่ำแล้วก็พากันย่างเมื่อพี่น้อง บ่ได้ขี่รถมาเด้อย่างเมื่อ <laughs> ไปเมื่อกัน ลงคอยบัดนี้ ขึ้นภูลงคอยเนาะพี่น้อง พาที่เธอไปย่างเมื่อกันเลยแต่เป็นไก่ตกดินละจ้า นี่ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก <laughs> ทางเมื่อเฮา ว้าบ่เห็นเลย <laughs> มันมันมืดอะ ไป ย่างเมื่อกัน ป้าติโทเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งเส้นทางเฮา <laughs> เฮาสิเมื่อนี่ มีแต่ภูเลยพี่น้องลงคอยเลย <laughs> ย่างสู่หุ่น บรรยากาศยามแลงพี่น้อง
เอเดอิไตรเอออันอิมันจะกรองไว้ก็ได้คนเตเจงลองอีหยังเจ๊ ก็นี่ละเจ๊ซะ
เด้ ปองงัวปองควายเมื่อ
เอครืบก็ก็เอเอซะซะ
โอ้โหงวงเขาลายอีหลีเป็นตะคักแฮงถ่ายอาจืเลยถ่ายอาจืถ่ายอาจือาจืไปมืออากันพี่น้อง
ปักรักเสียรถซับจือถ้ากอดงอกแล้วจุสามสามก็ได้แต่นั่งก้อนคือ